สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัด สิบสองจุดสาม กันนะคะ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะได้แค่ข้อหนึ่งก่อนเนาะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะต้องอธิบายใช้เวลานาน เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยให้เรียกชื่อสารประกอบอินทรีย์ตามระบบ ไอ ยู แพค จากสูตรโครงสร้างที่กำหนดให้นะคะ มาเริ่มกันเลย วิธีการเรียกชื่อสารเนี่ย อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าสารนั้นเป็นสารประเภทอะไรนะคะ แล้วก็การอ่านชื่อก็จะต้องอ่านตามสารประเภทนั้นๆ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งตรงเนี้ยไม่มีหมู่ฟังก์ชันไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลย ทุกตัวเป็นคาร์บอนพันธะเดี่ยวทั้งหมด เมื่อมันเป็นคาร์บอนพันธะเดี่ยวทั้งหมดแสดงว่ามันเป็นแอลเคน หน้าที่ของเราคือเราก็ต้องเลือกสารที่จะเป็นเลือกคาร์บอนที่จะเป็นคาร์บอนโซ่หลักนะคะ คาร์บอนโซ่หลักต้องยาวที่สุดนะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในแนวนอนนะ เป็นแนวไหนก็ได้แต่ว่าต้องต่อเนื่องกันแล้วก็ยาวที่สุด ดังนั้นในกรณีนี้นะคะ ก็จะได้คาร์บอนโซ่หลักเป็นแบบนี้นะคะปึ๊บ แล้วก็กำหนดตำแหน่งคาร์บอน กำหนดตำแหน่งคาร์บอนนะคะ ต้องให้เลขน้อยอยู่ใกล้กับกิ่งมากที่สุด ถ้ากำหนดเลขฝั่งนี้ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม กิ่งอยู่ใกล้เบอร์สาม แต่ถ้ากำหนดอีกฝั่งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ กิ่งก็จะอยู่ใกล้เบอร์สี่ เราจึงกำหนดแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอได้มาปุ๊บ เราเหลือกิ่งสองตัว กิ่งคือกิ่งนี้ แล้วก็กิ่งนี้ วิธีการเรียกชื่อค่ะ กิ่งลงท้ายด้วยอิลนะ คาร์บอนหนึ่งตัวคือเมทิล คาร์บอนสองตัวคือเอทิล ถ้ามีกิ่งมากกว่าหนึ่งตัวนะคะ เราเรียกชื่อเรียงลำดับตาม A ถึง Z เมท M S E นะคะ ก็จะต้องเรียก E ก่อน เราจะไม่เรียกว่าเลข เราจะไม่เรียกว่าแบบเลขน้อยมาก่อน เราก็จะเรียกตัวนั้นไม่นะ เราจะเรียกเรียงลำดับ A ถึง Z นะคะ ก็จะเรียกเอทิล เอทิลอยู่ที่ไหน เอทิลเกาะที่เบอร์สี่ค่ะ ก็จะใส่เป็น C เอทิล ระหว่างเลขกับตัวหนังสือนะคะ ใส่ไฮเฟนนะ ใส่ขีดกลาง สาม เมทิล แล้วก็ต่อด้วยคาร์บอน ขออภัยเสียงหาย ต่อด้วยคาร์บอนที่เป็นโซ่หลักนะคะ โซ่หลักเจ็ดตัว โซ่หลักเจ็ดตัว ก็คือ เฮป เป็นแอลเคนก็เติม เอ เอ็น อี ได้เป็นสี่ เอทิล สาม เมทิล เฮปเทน ข้อสองค่ะ ข้อสองเป็นวง ข้อสองเป็นวงแล้วบังเอิญมีพันธะคู่ในวงนะคะ แบบนี้เราก็จะต้องกำหนดตำแหน่งนะคะ พันธะคู่เนี่ยถือเป็นหมู่ฟังก์ชัน เราก็จะต้องให้หมู่ฟังก์ชัน หรือพันธะคู่ตรงเนี้ยเป็นเลขน้อยที่สุด ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เรียกกิ่งก่อน กิ่งอยู่เบอร์สามก็จะเป็น สาม เมทิล แล้วก็ตามด้วยวงปิดห้าเหลี่ยมก็จะเป็นไซโค เพน นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นแอลคีนใช่ไหม นักเรียนจะใส่เป็นเพนทีนเลยก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเพนหนึ่งทีนก็ได้ ถามว่าอ้าวทำไมครูถึงใส่เพนทีนได้เลยอะในเมื่อมันมีพันธะคู่ปกติต้องระบุตำแหน่ง ใช่ไหมคะ คือตรงเนี้ยถ้าถ้าสมมุติว่า เราไม่ได้กำหนด เราไม่ได้ระบุตำแหน่ง แต่เรารู้ว่ากิ่งอยู่ที่เบอร์สามอ่ะ มันก็ธรรมดาอยู่แล้วที่เราต้องรู้อยู่แล้วว่าโอเคพันธะคู่มันก็ต้องอยู่เบอร์หนึ่ง มันก็ต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ เพราะว่ามีหมู่ฟังก์ชันหมู่เดียวนั่นเอง นะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เราจะเข้าใจตรงกัน มันมีโอกาสเดียวที่เป็นไปได้ สมมุติบางคนบอกว่าอ่ะถ้าให้กิ่งมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เราก็จะหนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยอยู่ดี ถูกปะ เพราะกิ่งก็ต้องเป็นเบอร์สาม พันธะคู่ก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ดี นะคะ ต่อไปข้อสาม ข้อสามเป็นวงอะโรมาติก แล้วก็มีกิ่ง กิ่ง กิ่งนะคะ กิ่งตัวนี้ที่เหมือนกัน อ่ะ วงไว้ให้ มีกิ่งตัวนี้ แล้วก็กิ่งตัวนี้ที่เหมือนกัน แล้วก็มีกิ่งตัวนี้นะคะ ทีเนี้ยพอเวลามันมีกิ่งแบบนี้ใช่ไหมคะ เราอ่ะ ก็จะกำหนดตำแหน่งคาร์บอนที่เลขน้อยใกล้กับกิ่งที่สุด ใกล้กับกิ่งทุกตัวมากที่สุด ครูก็เลยกำหนดแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพื่ออะไร เพื่อให้กิ่งอยู่ที่เบอร์หนึ่ง สอง แล้วก็สี่ ถ้าเราวนกำหนดแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กิ่งมันก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง ห้า มันหนึ่ง สอง เหมือนกัน แต่เบอร์สี่กับเบอร์ห้าเนี่ย สี่น้อยกว่า เราก็จะกำหนดแบบนี้ นะคะ ต่อไปเรียกชื่อก็จะเรียกตาม เรียกตาม อักษรภาษาอังกฤษ ถ้ามีสองกิ่งที่ซ้ำกันนะคะ ใช้เลข คอมมา เลข แล้วก็ระบุจำนวนกิ่งด้วยคำว่าได ไตร เตตะ ตรงนี้มีสองกิ่งของเอทิลนะ กิ่งสีแดงนะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สี่ นี่นะ หนึ่ง สี่ ขีดกลาง ได เอทิล ต่อไปตามด้วยเมทิลคือสอง เมทิล เป็นวงอะโรมาติกหกเหลี่ยมพันธะเดี่ยวสลับพันธะคู่เราเรียกเขาว่าเบนซีน นะคะ ต่อไป หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ เป็นพันธะสาม แล้วก็มีกิ่ง พันธะสำคัญกว่ากิ่งเสมอ เวลาเรากำหนดตำแหน่งคาร์บอนโซ่หลักนะ พันธะสามสำคัญกว่ากิ่ง พันธะสามถือเป็นหมู่ฟังก์ชัน ดังนั้นเวลากำหนดตำแหน่งคาร์บอนโซ่หลักต้องให้หมู่ฟังก์ชันเนี่ยอยู่ในโซ่หลักเสมอ แล้วก็กำหนดเลขน้อยใกล้กับพันธะสามหรือใกล้กับหมู่ฟังก์ชันนั่นเอง ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีกิ่งหนึ่งกิ่งคือกิ่งนี้นะคะ เวลาเรียกเราก็จะเรียกกิ่งก่อน ก็จะได้เป็น หก เมทิลคาร์บอนตัวเดียวนะ กิ่งคาร์บอนตัวเดียว หก เมทิลคาร์บอนเจ็ดตัว เฮป นะคะ เฮปติด ที ไว้ แล้วก็ระบุตำแหน่งของพันธะสาม พันธะสามอยู่ระหว่างสองกับสามใช้เลขน้อยค่ะ ใช้สอง แล้วก็ลงท้ายด้วย วาย เอ็น อี นะคะ ต่อไป หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ให้มาหน้าตาแบบนี้ ถ้าใครไม่แน่ใจนะ แนะนำให้เขียนให้เขียนแตกออกมาเป็นโครงสร้างก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น C C แล้วก็เป็น O C แล้วก็เป็น C นะคะ ตัวนี้นะคะมันเป็นมันเป็นอีเทอร์ถูกไหมพอมันเป็นอีเทอร์ปุ๊บเราอ่ะก็จะดูแล้วว่าตัวที่อยู่กับ O อะค่ะจะถือเป็นกิ่ง ตัวที่อยู่กับ O จะถือเป็นกิ่ง กิ่งเมทอกซีอ่ะเป็นกิ่งออกซีแล้วกันนะคะ เรียกตามจำนวนคาร์บอนเป็นกิ่งเมทอกซี ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เหลือตรงนี้จะเป็นคาร์บอนโซ่หลัก เราก็จะกำหนดตำแหน่งคาร์บอนโซ่หลักเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม วิธีการเรียกชื่ออีเทอร์นะคะ เราจะเรียกชื่อตัวกิ่งที่ติดกับ O ก่อนนะคะ ติดกับ O นี้ต้องเป็นคาร์บอนที่น้อยกว่านะ ตัวนี้ที่มีคาร์บอนตัวเดียวก็เลยให้เป็นกิ่งที่ติดกับ O คาร์บอนหนึ่งตัวจึงเรียกว่าเมทอกซี กิ่งนี้ติดกับคาร์บอนโซ่หลักเบอร์สอง เราก็จะได้เป็นสองเมทอกซีนะคะสองเมทอกซีคาร์บอนโซ่หลักสามตัวก็จะได้เป็นโพรเพน นี่นะ อ่านเหมือนแอลเคนปกติ ติดกันเลยนะคะสองเมทอกซีโพรเพน เมทอกซีมาจากตัวนี้ปึ๊บโซ่เขียวนะ อันนี้มาจากโซ่หลักโซ่ฟ้านะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก หมู่ฟังก์ชันคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือ เอไมด์ นะ บางคนเห็น เอ็น เอช สอง ตอบ เอมีน ไม่ได้นะ ดูด้วยว่าข้างๆ N น่ะมี C double bond O หรือเปล่า ถ้ามีตัวนี้คือ เอไมด์ พอเป็น เอไมด์ ปุ๊บ คาร์บอนเบอร์หนึ่งคือคาร์บอนที่เป็นหมู่ฟังก์ชัน ทีเนี้ยเราก็ระบุได้แล้วว่าคาร์บอนห้าตัวใช่ไหม มันก็คือ pen P E N T อ่านเหมือน แอลเคน คือ A N ตัด E ทิ้ง แอลเคน มันต้อง A N E เนาะ A N ตัด E ทิ้ง แล้วก็เติม A ไมด์ ไม่ต้องระบุหมู่ฟังก์ชัน เพราะว่าในหมู่ฟังก์ชันไม่ต้องระบุตำแหน่งหมู่ฟังก์ชัน เพราะว่าในหมู่ฟังก์ชันมันมีคาร์บอนที่เราให้เขาเป็นเลขหนึ่งอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นเพนทานาไมด์นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดหมู่ฟังก์ชันคือตัวนี้ค่ะ C double bond O O ตัวนี้คือเอสเทอร์ วิธีการเรียกชื่อเอสเทอร์นะคะ แบ่งครึ่งก่อน แบ่งครึ่งเสร็จปุ๊บ ดูฝั่ง O ตัวเดียว O ที่เป็นพันธะเดี่ยว ฝั่ง O ที่เป็นพันธะเดี่ยวตรงนี้ เราจะเรียกชื่อเขาด้วย แอลคิว ธรรมดานะคะ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งตัวนี้เราจะเรียกชื่อเขาลงท้ายด้วย โอ เอ ดังนั้นตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นคาร์บอนสองตัวเนาะ ก็เป็นเอทิล ฝั่ง O ตัวเดียวนะ ฝั่งสีเขียวตรงนี้นะ เป็นเอทิล แล้วก็เว้นวรรคค่ะ เว้นวรรคอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คาร์บอนสามตัว นี่นะ คาร์บอนสามตัว หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้ต้องระบุตำแหน่งอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าคาร์บอนมันบังคับอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะ เอ่อ คาร์บอนสามตัวก็จะเป็นโพร P R O P โพรพะนะคะ แล้วก็เติม A N เหมือน แอลเคน แล้วก็เติม O เอท ก็จะกลายเป็นเอทิลโพรพาโนเอต ตรงนี้ถามว่าทำไมไม่ต้องระบุตำแหน่ง ทำไมถึงไม่ต้องระบุตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่เราแบ่งแบบเนี้ยแล้วเราอ่านทีละครึ่งอะค่ะ เป็นการที่บอกอยู่แล้วว่าหมู่ฟังก์ชันต้องอยู่ตรงไหน ทีเนี้ยระวังว่าถ้า O สลับอะ เขาวาด O ตรงนี้มาก่อนแล้วค่อยเป็น C double bond O อะนักเรียนก็ต้องอ่านฝั่ง O พันธะเดี่ยวก่อนนะ ไม่ใช่อ่านจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายนะ ไม่เกี่ยวกัน นะคะ หนึ่งจุดแปด ค่ะ หนึ่งจุดแปด เป็น C double bond O แล้วก็ H ตรงนี้หมู่ฟังก์ชันตัวนี้ คือ แอลดีไฮด์ นะคะ แอลดีไฮด์ อ่ะกำหนดตำแหน่งคาร์บอนโซ่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ แอลดีไฮด์ตรงนี้มี C อยู่ในคาร์บอนโซ่หลักอยู่แล้ว มี C ที่เป็นหมู่ฟังก์ชันอยู่ในคาร์บอนโซ่หลักอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องระบุ ตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชัน นะคะ ก็ระบุกิ่งธรรมดาไปเลย กิ่งคือกิ่งนี้ อยู่เบอร์สองเนาะ คาร์บอนตัวเดียวก็จะได้เป็นสอง เมทิล คาร์บอนสี่ตัวค่ะ สองเมทิลก็จะเป็นบิว บิวทา T A N ใช่ไหม B U T คือคาร์บอนโซ่หลัก A N คืออ่านเหมือนแอลเคน มันเป็นแอลดีไฮด์ก็เติม A L ก็จะได้เป็นสองเมทิลบิวทานอล ต่อไปค่ะ หมู่ฟังก์ชัน คือตัวนี้ เอ็น เอช สอง ตัวนี้คืออะมิโนเนาะ คือเอมีนนั่นเอง เอมีนตรงนี้ต้องกำหนดหมู่ฟังก์ชัน เอ้ย กำหนดตำแหน่งคาร์บอนโซ่หลักค่ะ ให้เลขน้อยอยู่ใกล้หมู่ฟังก์ชันที่สุด แล้วก็อ่านเหมือนแอลเคนธรรมดา คาร์บอนเจ็ดตัวค่ะ คาร์บอนเจ็ด เจ็ดตัวคือ เฮป อ่านเหมือนแอลเคน เอ เอ็น ตัด E ทิ้งนะ แล้วก็ระบุตำแหน่งหมู่ฟังก์ชัน สอง แล้วก็เติม ท้ายเสียงที่ระบุชนิดเอมีน เฮปทาสองเอมีน สิบ ค่ะ หมู่ฟังก์ชันคือตัวนี้ C double bond O ตรงนี้เป็นคีโตนเนาะ หลักการอ่านชื่อคีโตนก็อ่านเป็นคาร์บอนโซ่หลักทั้งหมดนะคะ แล้วก็ระบุตำแหน่งแล้วก็ลงท้ายด้วยโอน ให้คาร์บอนโซ่หลัก หนึ่ง สอง สาม เพื่อให้ใกล้หมู่ฟังก์ชันที่สุด สี่ ห้า หก คาร์บอนหกตัวก็เป็นเฮก อ่านเหมือนแอลเคนเติมด้วย เอ เอ็น ตัด E ทิ้ง ระบุตำแหน่งหมู่ฟังก์ชันคือ สาม แล้วก็ลงท้ายด้วย โอ เอ็น อี โอน เฮกซะ สาม โอน สิบเอ็ด ค่ะ สิบเอ็ด ตรงนี้เป็น แอลกอฮอล์ใช่ไหม โอ เอช นะคะ ใส่ตำแหน่งหมู่ เอ้ย ใส่ตำแหน่งคาร์บอนโซ่หลัก เริ่มฝั่งไหนก็ได้เพราะมันสมมาตรกัน นะคะ คาร์บอนห้าตัวก็เป็นเพน เพนที อ่านเหมือนแอลเคนเติม เอ เอ็น ตัด E ทิ้ง ระบุตำแหน่งคาร์บอนโซ่ เอ้ย ระบุตำแหน่งหมู่ฟังก์ชัน สาม แอลกอฮอล์เติม โอ แอล นะคะ เพนทาสามออล ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายหมู่ฟังก์ชันคือตัวนี้ คาร์บอนโซ่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ต้องระบุตำแหน่งเพราะว่าในหมู่ฟังก์ชันมีคาร์บอนซึ่งเราให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว นะคะ มีกิ่งตรงนี้ นะ ก็จะได้เป็น เรียกชื่อกิ่งก่อนก็จะได้เป็นสาม เมทิล คาร์บอนโซ่หลักสี่ตัว บิว นะคะ แล้วก็อ่านเหมือนแอลเคน เอ เอ็น ตัด E ทิ้ง แล้วก็เติม oic acid ไม่ต้องระบุตำแหน่งหมู่ฟังก์ชัน ได้เป็นสามเมทิลบิวทาโนอิก acid นะคะ โอเค เนี่ย การเรียกชื่อทุกสารนะ เรียกรวมหมดแล้วนะคะ สำหรับ คลิปหน้าก็จะมาต่อกันที่ การเขียนโครงสร้างละกันนะ ขอขอแบ่งเป็นสองคลิปนะคะ แบบฝึกหัดนี้เพราะว่าอธิบายแล้วก็มันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะ คอมเมนต์คลิปที่อยากให้ครูทำนะ อยากให้ครูทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามา จะได้ จัดให้นะคะ ตามความต้องการนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พูดเร็วมากเลยอะขออภัยพูดเร็วมากจริงๆ เพราะว่ามันเยอะแล้วมันยาวนะ ถ้าใครฟังไม่ทันตรงไหนคอมเมนต์มาเดี๋ยวครูไปตอบให้ นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย